สวัสดีครับผม บี จี เอฟ Society แก๊ปนรกยกกระจายนะครับผมวันนี้นะครับ คงงงสิท่าไอ้ไอ้แก๊ปนี่มันมาถ่ายอะไรตรงนี้วะนะครับไม่มีตัวคนพูดเลยนะครับ ตรงนี้คือมุมที่ผมใช้นั่งรองานนะครับ แต่ประเด็นเนี่ยนะครับวันนี้มันจะรกๆหน่อยนะเพราะผมถอดเสื้อผ้าทิ้งไว้นะ
Wow.
<laughs> อ่ะ ประเด็นเนี่ยวันนี้นะครับไม่ได้อยู่กับว่าผมนั่งรองานที่ไหนนะครับประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับผมตรงที่เห็นเครื่องเสียงผมหรือเปล่า นะครับชุดใหญ่นะจริงๆแล้วมันมีตัวนี้ด้วยนะอ่าแต่ตัวเนี้ยตอนเนี้ยผมเอาไป ชาร์จแบตนะครับผมก็เลยยังไม่มีนะครับ ทำไมผมถึงมีลำโพงเยอะขนาดนี้ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ผม ดู Netflix เป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับเล่น พี เอส สี่ นะครับเป็นเสียง ห้าจุดหนึ่ง จากนะครับ สาย optical นะครับซึ่ง ผมไปดูหลายคนเนี่ยนะครับที่ใช้งานไอ้ decoder ตัวเนี้ย ห้าจุดหนึ่ง ตัวเนี้ยหลายคนต่อแล้วเสียงออกไม่ครบนะครับเสียงไม่ออกบ้างอะไรบ้าง มีปัญหาเพราะอะไรนะครับคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยนะครับ ไม่ต้องไปงอแล้วไอ้ช่องที่มันบอกว่า ไม่ไอเนี่ยนะไม่ซื้อของผมเนี่ยนะแล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีให้ที่ถูกต้อง ผมพูดจริงๆนะครับ คนที่รักเครื่องเสียงจริงๆรักกันจริงๆนะครับ แค่บอกว่าต่อยังไงแนะเป็นแนวทางนะครับแค่นั้นก็พอแล้ว ไม่ใช่ว่าอุ้ยต้องซื้อของนะมันเหมือนบังคับกันนะครับของผมไม่ต้องซื้อของผมเพราะผมไม่ใช่คนขาย นะครับผมเป็นคน เล่นเหมือนกันนะครับ คือตัวผมเองเนี่ย เป็นคนชอบอยู่แล้วนะครับเรื่องเครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นรถหรืออะไรนะครับถ้าคนที่เคยเห็นรถผมก็จะรู้นะครับ ในเครื่องเสียงรถผมก็ ห้าจุดหนึ่ง เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีเคล็ดลับที่ต่อเครื่องเสียงบ้านเนี่ยนะครับราคาถูก ของรวมทั้งหมดที่ผมใช้เนี่ยนะครับ พันหน่อยๆเองนะครับแต่เสียงผมบอกเลยลงหนัง ดีๆนี่เลย นะครับเมื่อก่อนนี้ ผมเล่าเท้าความก่อนอันนี้นะครับ เมื่อก่อนผมใช้ กล่องแบบนี้นะครับเห็นกันทั่วไปนะครับเพื่อเอาสัญญาณ optical ออกมา แต่ปัญหาคือ มันคือสอง channel ครับเห็นไหมเอ่ย มันคือสอง channel มันไม่โอเคนะครับแล้วเสียงมันก็พอได้แหละนะเพราะราคามันถูกครับร้อยกว่าบาทเนี่ย ถ้าใคร มีลำโพงแค่จะเอาแค่ซ้ายขวาก็อันนี้ก็ตอบโจทย์ดีนะครับแข็งแรงนะครับกล่องเป็นเหล็กนะ ไปหาซื้อกันเอาเองไม่บอกว่าร้านไหนนะครับเพราะผมไม่ได้ตังค์จากเขา ส่วนอันนี้นะครับให้ดูยี่ห้อเลยผมแนะนำ อันนี้จะเป็นคล้ายกันครับผมจะเป็นคล้ายกัน ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงนี้นะครับตัวสายออก นะครับจะมีเห็นไหมเอ่ย ไว้เสียบหูฟังก็ได้หรือว่าเราจะเสียบมาเป็นลำโพงก็ได้ นะครับใช้เป็นสายแบบนี้ นะครับเดี๋ยวให้ดู ใช้เป็นสายแบบนี้ต่อมาเป็นเครื่องเสียงนะครับก็ได้ เหมือนกัน นะครับเสียงที่ออกมาคือเราต้องต่อนะครับตัว optical เห็นไหมเอ่ยนี่ optical ตรงนี้นะครับหรือถ้าเรามี coax เราต่อ coax ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำเป็น optical ดีกว่า นะครับมันเป็นสายเหมือนแสงเลเซอร์อะไรสักอย่างนะครับ ในในตัวของมันเนี่ยคือมาเนี่ยก็สามารถประกอบได้เลยนะครับเขามีอุปกรณ์มาให้เลย แต่วันนี้นะครับอันที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆต่อเนี่ยมันยากกว่าสองอันนี้มาก มากนะครับสำหรับคนที่มี Netflix กับผมแนะนำเลย หรือ ยังไม่มี กำลังตั้งใจจะมีนะครับผมแล้วก็อยากจะดูหนังแบบได้อรรถรส ห้าจุดหนึ่ง เลยวิ่งกันให้รอบตัวไปหมดนะครับ แล้วใช้งานได้จริง ราคาไม่แพง นะครับของผมเนี่ยจะเห็นเลยว่าของผมมันไม่ใช่เครื่องเสียง ห้าจุดหนึ่ง แท้นะ อันนี้ นะครับคือที่บ้านผมเนี่ยผมเล่นเครื่องเสียงมานานแล้วนะผมก็มีไอตัวปีไอไอตัวแอมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ soundbar เนี่ยทีแรกผมซื้อมามันเป็น สองจุดหนึ่ง ผมจะเอามาเล่นเกม นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้ แอมจิ๋วคือถ้าใครไม่มีเนี่ยซื้อแอมจิ๋วก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน แอมจิ๋วเนี่ย พิเศษเนี่ยนะครับตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันจะเป็นให้ดูนะครับเป็น สองจุดหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็น sub bass นะ อ่าซึ่งตู้เบสก็คือตู้นี้นะครับของผม อ่าอันนี้ เท้าความมาไกลแล้วห้านาทีแล้วก็คงงงว่าทำไมมึงไม่พูดไม่สอนสักทีนะครับถ้าใคร ดูมาถึงตอนนี้ผมก็บอกเลยที่ผมอธิบายเนี่ยนะครับเพื่อให้มันเป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆคนอื่นด้วย ที่เขาไม่ได้ต้องการขนาดนี้ หรือนะครับมีอีกตัวเลือกหนึ่งก็ง่ายเหมือนกันนะครับก็คือ เอ่อ ไอแอมจิ๋วเนี่ยเราซื้อเป็น ห้าจุดหนึ่ง เลยนะครับก็มีเหมือนกัน แต่ นะครับมันเชื่อมแต่ บลูทูธ นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่า โทรทัศน์ไม่มีบลูทูธนะครับดังเช่น ห้องครัวผมนะครับตรงนี้ เครื่องนี้ไม่มีนะครับสมาร์ททีวีแต่ไม่มีบลูทูธนะครับไม่สามารถใช้ได้ นะครับแต่เครื่องนี้จริงๆมีแต่เสียงเนี่ยมันสู้กับ สายไอ้นี่ไม่ได้เนี่ยนะครับผมต่อไว้นี่ นะครับอันนี้คือสายไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อมันคือสาย optical นะครับ เสียงดีที่สุดก็คือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แต่ตัวที่เชื่อมกับ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย ค่อนข้างราคาสูงนะครับ อ่ะ เรามาถึงนะครับ ว่ากันด้วยพระเอกอันนี้นะครับ นี่คือ Decoder นะครับ ผมจะไม่เอาออกมาให้ดูนะ เพราะผมขี้เกียจต่อเข้าไป อ่า Decoder สังเกตข้างหลังครับ อันนี้มันจะเป็น หก ช่องนะครับ ก็คือ ห้าจุดหนึ่ง จุดหนึ่ง คืออะไร จุดหนึ่ง คือ sub bass นะครับ เราต่อตามสีเขาเนี่ย ต่อได้เลยตามสีนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเอามาต่อเป็นลำโพงเอ่อกลางกับ sub bass นะครับลำโพงกลาง ซึ่งลำโพงกลางผมก็คือตัวนี้นะครับ ผมก็เอาเอาสายออกมาต่อเอง ปกติแล้วมันเป็นบลูทูธนะ Endorse เสียงดีครับ ยี่ห้อนี้เนี่ยแต่ผมมาต่อเองนะครับ มีความรู้ด้านช่างนิดหน่อยนะครับ ก็เลยต่อเอง เป็นตัวนี้เป็นเสียงกลางนะครับ เป็นเสียงพูด แล้วก็จะมี front นะครับสองอันก็คือชุดใหญ่อันนี้นะครับ ต่อกับอันนี้นะครับ front นะครับก็จะอยู่คู่นี้นะครับ หน้าสุด เราดูเลยครับ มันจะมีเขียนเลยนะครับ เป็น front นะครับ เป็นเอ่อ rear นะครับ sub bass center นะครับ ต่อตามนี้เลยนะครับ อัน surround นะครับสองอันนี้ต่อไว้ยังไงนะครับ surround เอาไว้ข้างหลังนะครับ แยกซ้ายและขวานะครับ อันนี้ต่อ surround แล้วก็แยกซ้ายและขวา เสียงจะออกครบนะครับ ต้องต่อให้ครบนะ หลายคนซื้อไป อ้าวทำไมมันไม่ออก เสียงไม่ออกเลย ที่ไหนได้ต่อไม่ครบนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูนะครับ อันนี้ผมต่อปุ๊บนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า จะครบเลยนะ เอียงเอียงหัวดูหน่อยแล้วกันนะ อ่า ปุ๊บ ขี้เกียจเอาออกมาเรื่องเรื่องอ่า ข้างหน้านะครับ จะมีตัวต่อสองตัวนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสายที่มาจาก พี สี่ ผม อันนี้มาจากโทรทัศน์นะครับ อันนี้เป็นสาย coax นะครับ อันนี้เป็นสาย aux เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้นะครับ ที่ตรงนี้นะครับมาตรงนี้เดี๋ยวมันไม่ซูม มันเห็นมือมันไม่ซูม อ่า เห็นไหมเอ่ย เอาไอ้ input นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้โดยการกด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 มันไปนะครับ ไฟมันก็จะวิ่งตามเนี่ยข้างล่างเห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งตามที่เราเลือกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มันให้เลือกระหว่าง สองจุดหนึ่ง กับ ห้าจุดหนึ่ง สำหรับคนที่อยากคือไม่ได้ไม่ได้ต้องการดูหนัง ห้าจุดหนึ่ง หรือว่าเล่นเกมอย่างนี้นะครับ สองจุดหนึ่ง ก็เพียงพอนะครับ เราก็กดมาเป็น สองจุดหนึ่ง ลำโพงก็จะออกแค่นะครับ front center นะครับ แต่อัน surround เสียงจะไม่ออกนะครับ เพราะมันเป็น สองจุดหนึ่ง อ่าอันนี้บอกกันไว้ก่อนนะครับ แต่ต่อต่อลำโพงครบได้นะ ไม่มีปัญหานะครับ เสียงก็ออกเหมือนกันนะครับ ก็ออกทุกอันแหละ แต่ปัญหาคือมันก็ยังเป็น สองจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไร อันเนี้ย ถ้าเราซื้อมาเป็น ห้าจุดหนึ่ง แล้วเราก็สมควรต่อนะครับ แล้วเราไม่จำเป็นเลยนะครับ ที่จะต้องไปซื้อเครื่องเสียง ห้าจุดหนึ่ง มาเลย อะไรที่บ้านมีเนี่ยที่มันขยายเสียงได้นะครับ ที่มันสามารถเสียบปุ๊บแล้วส่งเสียงออกมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปแปลงใส่อะไรอันอื่นแล้ว ใช้เสียบได้หมดทุกอัน อย่างที่ผมทำเห็นไหมครับ มีทั้งแอมจิ๋วนะครับ มีแอมใหญ่ นะครับ มี soundbar ข้างหลังนี่ก็เป็นลำโพงแยกนะครับ แต่ว่าก็เป็นลำโพงเหมือนคล้ายๆลำโพงคอม เออ ราคาถูกที่สุดนะครับ ที่ทำแล้วผมดูแล้วเนี่ยใช้ได้แน่นอนก็คือลำโพงคอม ตัวหนึ่งไม่กี่ตังค์เองครับ รวมแล้วเนี่ยถ้าซื้อทั้งทั้งทั้งหมดเลย ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยสองชุดนะครับ ก็คือมันจะมีลำโพงคอมแบบที่เป็น สองจุดหนึ่ง นะครับ เราซื้ออันนั้นมาชุดหนึ่ง แล้วเราก็ซื้อ ลำโพงนะครับ ที่มันเป็นแยกกันสองอันนะครับ เอามาไว้ข้างหลัง อ่า อันนี้มันก็เป็น ห้าจุดหนึ่ง เหมือนกัน นะครับ center ถ้ามันไม่ออกนะครับ ต้องใช้ต้องใช้สายพ่วงกัน เราก็จำเป็นจะต้องหา ลำโพงอะไรมาที่มัน เป็นเสียงกลางด้วยนะครับ เพื่อความเข้าใจง่าย คือเราจะต่อยังไงก็ได้นะครับ จะต้องมี front นะครับ มีเอ่อ center มี sub bass นะครับ แล้วก็ surround ข้างหลัง อ่า อันนี้คือวิธีต่อที่ถูกต้อง แล้วถ้าต่อเนี่ย ถ้าเล่น ห้าจุดหนึ่ง แล้วไม่ต่ออย่างที่ผมบอก ใช้ได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่เสียงออกไม่ครบ นะครับ หนังบางเรื่องจะไม่พูดกับเรานะครับ พูดเป็นช่วงๆตอนๆ คือพูดตอนที่มีคนพูดทางขวาหรือทางซ้ายอะไรแบบนี้ นะครับ คือมีคนพูดแหละ แต่ว่าถ้าเกิดเขาไปพูดกันข้างขวาหรือข้างซ้าย เราถึงจะได้ยิน ถ้าเขาคุยกันอยู่กลางจอเนี่ย มันจะไม่มีเสียงออกมานะครับ อ่า เดี๋ยวผม โอ้ จะเปิดให้ดูก็ไอตัว surround ไม่อยู่ งั้นงั้นเอาเอาดูแค่นี้ก่อนละกันนะ ว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับ ที่ผมบอก ถ้าต่ออย่างที่ผมบอกอะต่อให้มันครบอะ แล้วต่อตามที่เส้นมันนั่นอะ รับรองออกแน่นอนนะครับ เพราะทีแรกผมทำมันก็ไม่ออกเหมือนกันนะ ผมก็งงไอ้ห่าเอ้ย ทำไมเขาต่อแล้วมันได้ อ่า ให้ดูเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวกูจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย นะครับ งั้นเดี๋ยวผมให้ดูภาพดีกว่านะ แต่ Netflix ผมเป็นลูกค้าเขานะ มาฟ้องผมไอ้นี่นะ ผมโกรธเลยนะ ผมเป็นลูกค้ามานานแล้วเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า ให้ดูวันนี้นะครับ Netflix นะครับ เป็นแอปดูหนังที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสดีที่สุดแล้ว เพราะอะไรนะครับ เสียงออกมาเป็น ห้าจุดหนึ่ง แท้ ห้าจุดหนึ่ง ก็คือ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เห็นไหมเอ่ย เมื่อกี้มันจะมีแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ปุ๊บ เดี๋ยวให้ดูใหม่ อ่า เห็นไหมเอ่ย มันจะมี โฟร์ เค เอช ดี อาร์ สำหรับคนที่มีโทรทัศน์ โฟร์ เค คือโทรทัศน์ผมเนี่ยเป็น โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ แล้วก็ ห้าจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นผมก็เลยซื้ออันนี้มา นี่เห็นไหมเอ่ย พอผมเปิดปุ๊บนะครับ ตัวนี้ผมใช้ต่อกับนี่อยู่ในนี้นะครับ เป็นตัวเสียบ เอ่อ เขาเรียกอะไร ตัวแปลงจาก เอ่อ ยู เอส บี หนึ่งช่องเป็นสองช่องนะครับ ผมเอาต่อเข้ากับโทรทัศน์ ซึ่งโทรทัศน์นะครับ นี่จะเห็นเลยนี่สายนี้นะครับ ผมต่อ ต่อเพราะอะไรนะครับ ต่อเพราะว่าเวลาผมเปิดโทรทัศน์นะครับ ตัวเนี่ยสองอันเนี้ยจะได้ทำงานเลย อ่า พอตอนมันทำงานเลยปุ๊บนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเปิดเครื่องพวกนี้นะครับ เราเปิดทิ้งไว้ได้เลย แล้วเสียงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อนะครับ เราไม่ เราไม่ปรับมันเนี่ย เสียงออกไหม ออกครับผม ออกทั้งโทรทัศน์ แล้วก็นี่เลย เราก็ต้องมาหน่วงเสียงเอานะครับ ที่เวลามันออกกับโทรทัศน์นะ อ่า เราจะต้องมาหน่วงเสียงเอาเอง
ไม่ต้องห่วง
นะครับ ให้ดูว่าโฟร์
ไม่บอกใครเรื่อง
เค มันชัดขนาดไหนชัดมากเลยนะครับ
สัญญาแล้ว ใช่ไหม เราคงไม่ทำให้เธอโกรธถ้ารู้ว่าเธอมีพลังพิเศษ
ชัดมากจริงๆ อ่า
โอ้ย
แล้ว
จัสตินจะพูดก็คือพวกเขาก็แค่
เอ
ก่ลัว
อเขาจะ เอ่อ ผมจะพูดว่าไงดี
ตอนนั้น แค่นั้นเอง
คือการต่อเนี่ยนะครับ โทรทัศน์เนี่ย คุณจะต้องตั้งค่าในโทรทัศน์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนตั้งค่าในโทรทัศน์ด้วยละกันนะครับ สำหรับอันนี้ทีวีซัมซุงนะครับ ก็ให้เราเลือกมานะครับ ที่ตรงตั้งค่านะครับ
คนที่
แล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้
ดีๆให้ยืมอย่างหนังสือการ์ตูนกับการ์ดพลังจะไม่ผิดคำสัญญา
แล้วให้เรากดอันที่ว่า Optical นะครับ ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับเสียงจะออกเป็น
น้ำลาย
ห้าจุดหนึ่ง จริงๆพอถ้าเกิดว่าเรา
จะไม่ผิดคำพูด เป็นพันธะ
นะครับ กดเป็น
ซึ่งสำคัญมากเพราะว่า
ลำโพงโทรทัศน์
จะบอกกันทุกเรื่อง
อ่า
สิ่ง
ถ้าเราเปิดเป็นลำโพงโทรทัศน์ผมให้ฟัง ลำโพงโทรทัศน์ก็จะติดด้วย อ่า ได้ยินไหมเอ่ย เสียงมันไอ้นี่กันแหละ
บาบาร่าจอดตรงนี้อะไรอะจอดตรงนี้
อ่า เห็นไหมครับ เสียงมันตีกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหน่วงเวลาเอาเองนะครับ เดี๋ยวผมปรับไปเป็นไอ้นี่เหมือนเดิมก่อน แต่ถ้าเราปรับเป็น optical
โง่มากๆเลย ฉันแค่ไปส่งแล้วกัน
อ่าเสียง
ใจเย็นนะบ้าโถ
ได้ยินไหมเอ่ยนี่
เธอสัญญาว่าจะไปด้วยถ้า
อันนี้ เสียงกลางกับ sub bass เนี่ยจะมีเสียงพูดออก
เราจะสนุกด้วยกัน
เขาก็แค่จะให้เธอมาฟังนะ
มานะครับ แต่ front
ไม่ไม่จริงหรอก
นะครับกับ
แนนซ์
front นะครับ
ถามจริงนะ
อันเลี้ยวผมเอาไปชาร์จแบตอยู่
เขาเชิญเธอมาบ้านเขา
นะครับไม่มีเสียง
พ่อแม่เขาไม่อยู่
นะครับแต่เวลามีเสียง sound นะครับซ้ายขวา
พูดโง่ ทอมมี่เอสกับแคโรลก็อยู่ด้วย
เสียงถึงจะออกมา
ทอมมี่กับแครอลนอนด้วยกันมาตั้งแต่มหนึ่งแล้วล่ะ
อ่า อันนี้อย่าลืมนะครับตั้งค่าโทรทัศน์เนี่ยง่ายๆเลยแบบนี้เลยสำหรับซัมซุงนะครับ
ไม่ไม่ เพอเจอ ก็ได้ทุเรศ พูดจริงนะ
ง่ายๆแบบนี้เลย
งั้นก็
พอเสร็จแล้วก็ปิดไป
ก็คอยเป็นคนปกป้องฉัน
นะครับ ทีนี้ก็เสียงออกแล้วเป็น ห้าจุดหนึ่ง
ดีไหม
แค่นั้นเองไม่มีอะไรเยอะแยะเลยครับ ง่ายดายนะครับถ้าดูคลิปผมจบก็รับรองได้ว่า ต่อได้เลยมีเครื่องเสียงก็ต่อได้เลย นะครับ ไม่มีคำว่ากั๊ก นะครับเนี่ยเนี่ยพอผมปิดโทรทัศน์นะ เดี๋ยวไอ้เครื่องเสียงผมอ่ะมันก็จะปิดไปด้วยนะครับใช้เวลานิดนึงเพราะว่ามันมีไฟสถิตอยู่ นะครับเวลาผมต่อ เพย์ สี่ อ่าคือตรงเนี้ยผมก็ไอ้นี่นะอ๋อ เพย์ สี่ ผมมันติดอยู่ อันนี้นะครับ เวลาผมไม่นี่ผมก็ใช้มาเปลี่ยนอันนี้เอานะครับอันนี้เป็นโทรทัศน์ใช่ไหมพอผมจะดูโทรทัศน์ผมก็กดให้ไฟมันมาอยู่โทรทัศน์แค่นั้นเอง นะครับ optical สองอัน จบนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับผมไม่ได้ขายของเพราะฉะนั้น ผมบอกหมดสิ่งที่ผมรู้นะครับทั้งตั้งค่าโทรทัศน์ ตัว แปลงสัญญาณนะครับ Decoder วิธีใช้นะครับแล้วก็แนะนำตัวที่มันโอเคนะครับไม่กี่ตังค์ ผมบอกเลย เรามี home theater ในบ้านได้ในราคาไม่กี่เงิน นะครับ โอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตลอด นะครับถ้าเป็นไปได้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ทำเพื่อเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ